อ๋อมุมมันแสบ
ใช่มุมมันแหลมอะ
มุมมันคมแบบของใหม่
การ์ด เพราะผมซื้อแต่ตอนเซ็นทรัลงานแข่งเซ็นทรัลพระรามสองมา
อ๋อผมไม่ได้ไปช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับ
โอเค
โอเคตัดเรียบร้อย
กองปั๊บปั๊บ โอเค
โอเคครับ
ตัวห้า
ห้าก่อนเนาะ ขออนุญาตนั่งเอียงๆเนาะเดี๋ยวพอดีแสงมันจะสะท้อนใส่
โอเคได้โอเคเป็นสองใบ โอเคได้อยู่หรอมั้ง
เป็นสองใบครับ ก็
โอเคปั๊บ
โอเค
อืม อะไรผมเพิ่งเปิดแต่เมื่อวานเนี่ย
<laughs>
เมื่อวานไปปฐมนิเทศมา
อ่ะ <laughs> ของผมยังไม่เปิดครับช่วงนี้อ่ะตีไปเป็นเริ่มก่อนเริ่มหลังเนาะใครได้อยู่ go first ก็เริ่มก่อนเนาะ
โอเคครับ โอเคครับ
โอเค
เดี๋ยวทำไมอ้อมกล้องไปเอียงวะ
ต้องผมเอียงใช่ไหมหรือว่า
ก็ผมเลยแหละเอียง <laughs>
อ๋อโอเคอ่ะเอาตั้งหรือนอน
เอาแนวตั้งครับ
เอาตั้งเนาะ
โอ
อ่ะเป็น go one นะครับเริ่มทีหลังนะอีกใบเป็นเริ่มก่อน
เคครับได้รายการครับเป็น
ผมเริ่มก่อน
โอเค โอเค
โอเค ขออนุญาตหาที่โยนไอ้เริ่มก่อนหลังไว้ก่อน
โอเค
เทิร์นจั่วครับ
ครับ
ทิ้งมือหนึ่ง
โอเค
อะไรดีนะ
อืม
โอเคทิ้งเป็นเกรดสองครับ
อืม
ไลท์ครับ สกิลโซบัสหนึ่งครับจบการ์ดสองใบ
โอเค โอเค
ทิ้งออเดอร์ใบหนึ่ง
โอเค
ถ้าถ้าไม่ทิ้งออเดอร์ไม่ได้ทิ้งสองใบ
โอเค
ออเดอร์ อันแล้ว
โอเคเข้า turn จั่วครับที่เป็นจอ trigger ครับ ride เป็น
โอเค
ฟอร์ดครับ skill ตัวเริ่มครับถ้าเริ่มหลังนี่ตัวหนึ่งใบครับโอ้บัตเตอร์เฟสครับตีครับแปดพันตี van
ก็เลยครับ
drive check ไม่ออเดอร์ครับ
โอเค damage check ครับ ออเดอร์เกรดหนึ่ง
ผ่าน turn ครับ
เข้า turn จั่ว เมื่อหนึ่งใบ
โอเค
ดีนะ อ่ะทิ้งคนนี้ครับกระดูกเอ่อไลท์ไลท์เกรดสองไลท์ครับ
ครับ
ถูกทิ้งครับ
โอเคครับ
เมื่อลงมาห้องแวนเก็บออเดอร์จาก drop
ครับ
อืม drop มีเท่านี้เหรออ่ะลงคนนี้ครับเมื่อลง โม เกรดหนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็ออเดอร์เกรดสาม
ครับ
ไล่ออเดอร์
ครับ
วัดหนึ่ง คนหนึ่งคนจากหลุมครับแล้วคนนั้นบวกห้าพัน
โอเคครับ
เป็นไล่ไล่เกรดสอง
โอเค
ไล่เกรดสองบวกห้าพันสกิลไล่ไล่เกรดสองครับเมื่อเล่นออเดอร์บวกห้าพัน
โอเคครับ
อ่ะหนึ่งหมื่นครับตีแวน
หมื่นสะครับ
อ่ะหนึ่งหมื่นครับแวนตีแวน
เข้ามาครับ
ได้เช็คครับเจ็ดสองครับใบเดียวกันตัวนี้
ฟอนต์ครับแถวหน้าหมื่นครับ
อ่ะสองหมื่นครับตีแวน
โอเคโอเคสองหมื่นสามครับ
อันเทิร์น
ข้อ turn จั่วครับ ทิ้งเป็นเกรดหนึ่งครับ ไว้เป็นนุครับ skill ฟอร์ดทำมาครับเพื่อโดนนุไว้ทับเปิดโชว์เกรดสามสองใบครับเปิด top หนึ่งครับ โอ้หอดีเลยพอ
โอเค
โอเค โอเคปึ๊บ final phase ครับ โอ้
อืม
หมื่นหนึ่งตี van ครับ
แวนตีแวนไม่ป้องกันครับได้เลย
ครับ ได้เช็คครับ no trigger ครับออเดอร์
เมจเช็คครับฮิลทิกเกอร์ครับฝั่งนู้นหนึ่งแดมเท่าข้างแวนฮิลได้
โอเค ตีข้างไว้เด็กครับ
ข้างไรเด็ก
ครับ
อืม ดูก่อน จบสักครู่นะครับ
โอเคครับ
ไอ้ข้างนี้ครับ
ครับ
ข้างหนึ่งจบ
ผ่านเธอครับ
เทิร์นจบการ์ดหนึ่งใบ
ครับ
อืมก่อนเนาะทิ้งครับเกรดสองจากมือ
ครับ
ไลท์เป็นซอก้าครับ
ครับ
ดึงลง โอ้ อืม อ่ะดรอปมีของเล่นพอดี งั้นใช้เซกคนนี้ครับเซกทิ้ง
ครับ
อันนี้มันเสียโซบาสในการไล่ผสานเวท
ครับ
ไล่เวทครับ
ครับ
ออเดอร์
ครับ
หนึ่งแล้วก็ผสานเวทจาก drop zone ใบนี้
ครับ
เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง
ครับ
คนนี้ไม่เสีย soul เนาะ
ครับ
คนนี้รันก่อนเกิดหนึ่งคน เอาคนนี้มาคนนี้บวกห้าพัน
โอเคครับ
จากออเดอร์นี้ลง drop
ครับ
ออเดอร์จาก drop บวกหนึ่งหมื่นสามใบ
ครับ
หมื่น หมื่นและก็หนึ่งหมื่นคนนี้บวกห้าพันคนนี้บวกห้าพัน
โอเคครับ
แค่นี้ละกัน สองหมื่นสาม ตอนนี้มือเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้มือเหนือหกใบ หกใบ
หกใบ สองหมื่นสามตีแวนการ์ดเลยครับ
เข้ามาครับ
วินได้ใบที่หนึ่งครับ ฮอกอะใบที่สองพีจี
จำเป็นใช่ครับเกรดหนึ่งวานิลาครับ
โอเคอันนี้สามหมื่นตีใส่เกรดสาม
ปล่อยครับ
อันนี้สองหมื่นห้าตีแวน
ปล่อยครับ พี จี ครับ
โอเคจบเถอะ
เข้า turn จั่วครับ โอ้ เชี่ยมมากเลย ทิ้งดูครับไว้เป็นจอราชันปาเซออนครับ skill ดูเข้ามาครับเพื่อโดนเมื่อโดนปาเซออนได้ทับโชว์เกรดสามสามใบครับจั่วกันหนึ่ง โอ้ โอเค โอเคพอ พอ โอเค แล้วก็เล่นออเดอร์ตัวนี้ครับ skill ครับ counter blast สองครับ จั่วการ์ดสองใบ แล้วก็นกจิ้มตัวหนึ่งบวกห้าพันครับ จิ้มเป็น ตัวนี้ครับบวกห้าพัน
โอเค
โอเค แล้วก็บาริอันครับ skill โอนครับ skill คอนครับไม่ turn คุณถ้า โอเค ใน turn คุณเกสารทั้งหมดบวกสองพันครับ battle phase ครับ หนึ่งห้าตีก่อนครับ ตี vanguard ครับ
intercept ครับห้าพัน
โอเคครับ บาสเซออนตีครับ หมื่นห้าตี van
เข้าเลยครับ
drive check จอ พลังให้ ค่านี้ครับจบกันหนึ่งใบแล้วก็เช็คครับ เจอเกรดสามครับ skill บาติออนทำงานครับ เมื่อได้เช็คเจอเกรดสามทิ้งมือหนึ่งใบลุกได้การ์ดคนหนึ่งใบ และอยู่ที่ลูกไม้บวกห้าพันบวกมือหนึ่งครับ หนึ่ง dam ครับ
โอเค damage check ครับ ออทิกเกอร์ครับพลังให้แวนการ์ด
โอเคครับ
การ์ด
แล้ว
ขอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโทษนะจ๊ะขอแป๊บหนึ่ง
หนึ่งใบ
ได้ครับ
สปาร์เคิลสปาร์เคิลรอบหน้าเดี๋ยวเธอรบกวนกลับด้านไอแผ่นรองเมาส์ให้หน่อยนะ
กลับไปลองเมาส์เหรอครับ
ใช่จ้ะแผ่นนั้นแหละ
อ๋อ
รอบหน้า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 ไม่เป็นไรเล่นตอนรอบนี้เล่นเลยละ
รอบหน้า
โอเคครับ
จ้ะโอเคจ้ะเล่นก่อนได้เลยจ้า
โอเคครับ โอเคครับ
ครับ
โอเคครับ คาริตีครับอยู่ที่โอเคบวกห้าพันเลยก็เป็นเออสองหมื่นสามหมื่นตี
มาเลย
van ครับ
สามหมื่นไม่ป้องกันครับ damage check front trigger แถวหน้าบวกหมื่น
ครับ โอเค แล้วก็ตัวนี้ตีครับ skill ครับ counter blast หนึ่ง ติบวกห้าพันครับ อยู่ที่โอเค หมื่นฮะสองหมื่นสามหมื่นตี van ครับ
เอาแวนยืนสามสามครับ
โอเคครับ ตีข้างครับ
ให้หมื่นห้าครับ
ผ่าน turn เลยครับ
เข้า turn stand ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอเค
อืมมือเท่าไหร่ครับ
มือเหรอ ตอนนี้มีสามหกแปดใบครับ
ไปไม่ถึงเลยอ่ะ persona ride ครับ
โอเคครับ
โลกา เอาหน้าบวกหมื่นหมื่นเพอจั่วหนึ่งใบครับ
โอเค
ว้าว ดู drop สักครู่ โอเค ได้ กดเทคซอก้าครับ counter blast หนึ่งครับ
ครับ ครับ
กดการ์ดหนึ่งใบจาก drop zone เลย
ครับ โอเค
กระดูก
โอเคครับ โอเค
เหลือ
ขอเก็บของนิดนึง
เยอะเยอะโอเค ได้ครับ
โอเค
อ่ะกด กด skill เวทครับผสานเวท
ครับ ครับ
สองใบ counter blast หนึ่งแล้วก็ soul blast หนึ่ง
โอเคครับ
ของจากมือเกิดก่อนอ๋อบวกหมื่นสามตัวครับแถวหน้า
ครับ
หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็หนึ่งหมื่น อันนี้ลง drop เสร็จแล้วเทคใบนี้เกิดครับผมกดหนึ่งคนจาก drop zone ออกมาแล้วบวกห้าพันได้
ครับ
เป็น ride line เกรดหนึ่ง ride line ตัวนี้ตัวที่ลงมาบวกห้าพัน
ครับ
แล้วก็ text ride line เกรดหนึ่งมีการเล่นออเดอร์บวกห้าบวกสองพันคนนี้บวกห้าพันห้าพัน
ครับ
อืมรออีกอ่ะพอครับ skill แตกทิ้งครับ
โอเคครับ ครับ
เลือกสองใบบวกใบละห้าพันเลือกคู่นี้
โอเคครับ
อาแวนตีครับสามหมื่นสาม
เข้ามาเลย
วินได้ครับ front trigger แถวหน้าบวกหมื่น กดกัน ใบที่สองครับ critical trigger ครับคีให้ vanguard พลังให้อีกข้างหนึ่ง อันดีๆสักครู่
โอเค
พลังให้ข้างนี้
โอเคครับ
อ่ะโอเค
ดับดับไปเชื่อครับ
สองขี
ไม่มีครับ ไม่มี trigger ตายแล้ว พระเจ้าช่วย
อ่ะข้างนี้ก่อน
ครับ
หนึ่งหมื่นบวกไปห้าหมื่นเป็นหกหมื่น
หกหมื่นโอเค สองแปด สี่สาม สี่สามเท่าไหร่นะ
หกหมื่นครับขออีกสองหมื่น
ปล่อยสองหมื่นนี่ครับหกหมื่นสามครับ
โอเค
ทีนี้เหลือสองอย่าง
อีแวนครับ สองหมื่น สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่น
โอเค
หกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าโอเคปล่อยครับ ตาย
โอเคครับ
ครับ โอเค โอเค เราต่อไปต้องไปคลิกแผ่นรองเมาส์ใช่ไหม
ใช่ครับเราเราต่อไปพลิกแผ่นลงมาเพราะว่าอ่ามันไม่ใช่ลายของเคเคครับเขาอันนี้นิดนึงใช่
บูชิโรส โอเค
มันไม่ใช่บูชิโรสเดี๋ยวเขามีปัญหา